สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห โพสต์นี้ของเพจ Lizzy Japanese Restaurant นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มีข้อความว่าเรียกพ่อได้เต็มปากแบบไม่ต้องยัดเยียดรูปหมู่ อุ๊บ two in one ไปเลยจ้า พ่อก็ได้เป็นแม่ก็คงดีกว่าชะนีพุ่มไม้นะครับ เอฟ ซี โอ้โห เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากที่พ่อบิ๊กไปรับลูกๆที่หน้าโรงเรียนอนุบาลเมื่อวานนี้นะครับ ทันใดที่พ่อลูกเขาได้เจอกันนะครับ เสียงเรียกที่บีบหัวใจของ เอฟ ซี เหลือเกิน ก็ตอนที่น้องโตเกียวเรียกพ่อนะครับ พ่อบิ๊กนะครับ เอฟ ซี เด็กๆสองพี่น้องวิ่งเข้าหาโผมากอดพ่อนะครับ ด้วยความคิดถึงที่โหยหาความรักจากพ่ออย่างแท้จริงนะครับ เอฟ ซี แววตาของเด็กๆเต็มไปด้วยความสุขที่เปื้อนรอยยิ้มเต็มใบหน้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือความสุขที่แสนบริสุทธิ์ของเด็กๆ ที่เขาได้พบพ่อของเขาอย่างจริงใจนะครับ เอฟ ซี ไม่เหมือนความรักที่จอมปลอมของพ่อเลี้ยงที่แม่ยัดเยียดให้นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเธอคิดยังไงถึงกล้าสร้างตราบาปไว้ให้ลูกๆของตนเองนะครับ เอฟ ซี ของปลอมมันก็คือของปลอมวันยังค่ำนะครับ มันเทียบกันไม่ได้กับความรักที่แสนบริสุทธิ์ของพ่อบังเกิดเกล้าไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เด็กๆเองก็รับรู้ถึงคลื่นพลังรักที่แสนบริสุทธิ์ของพ่อ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของลูกๆ ที่อยู่คลอเคลียพ่อตลอดนะครับ โดยเฉพาะน้องนาริตะนะครับ น้องคงจะคิดถึงพ่อมาก คลอเคลียพ่อไม่ยอมห่างเลยนะครับ เอฟ ซี ส่วนน้องโตเกียวเป็นเด็กผู้ชายก็เล่นตามประสาเด็กผู้ชายนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้เห็นแล้วก็แอบปลื้มใจไปกับสามพ่อลูก และให้กำลังใจสามพ่อลูก เขาได้มีความสุขกันนะครับ เอฟ ซี ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะสั้นๆ แต่มันปรากฏชัดเจนบนใบหน้าของเด็กๆ ว่าพวกเขามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ออกทางสีหน้าแววตาอย่างบริสุทธิ์นะครับ เอฟ ซี แปลกใจจริงๆ ทำไมแม่ของเด็กถึงคิดไม่ได้นะครับ ต้องกีดกันพ่อกับลูกไม่ให้เขาได้พบได้เจอกันนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าจะสร้างเวรสร้างกรรมให้กับลูกๆไปถึงไหนนะครับ ถึงมองความสุขของลูกๆไม่ออกนะครับ เอฟ ซี จะมืดบอดไปถึงไหนนะครับ หลังโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าผู้ผลิตกับผู้เลียนแบบมันต่างกันลิบลับ you know ยาก ฮ่าฮ่าฮ่า ซีรีส์นี้พระเอกกับนางเอกคือคนเดียวกันนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าพ่อแท้ๆที่จ่ายค่าต่างๆด้วยไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ได้เด้อ เพราะไม่มีชื่อในระบบ แต่ลิงกังไปรับได้เงินไม่ได้จ่ายสักบาท มีแต่มาเกาะฮ่าฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเวลาพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกคือดูแลคนเดียวเลยสบายๆเขาเก่งมากๆนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าพ่อแท้ๆแม้ไม่ได้เจอกันนาน แต่พอ ลูกเห็นหน้าคำแรกที่ลูกพูดคือเรียกพ่อเต็มปากเต็มคำ ไอ้ตัวแถมต่อให้พยายามให้ตายมันก็เปลี่ยนแปลงความจริงไปไม่ได้หรอก เด็กๆอยู่กับพ่อยิ้มหัวเราะร่าเริงสดใสมาก หรือว่าเราไม่ได้ติดตามเลยไม่เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าเขาเป็นได้ทั้งพ่อและแม่แล้วทำได้ดีซะด้วยสิชนีเลี้ยงลูกไม่เคยเข้าตาไม่เคยเห็นป้อนข้าวให้ลูกเลย มันต้องเฮ่ขนาดไหนคิดเอานะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไม่แน่นะครับ เอฟ ซี หากภายภาคหน้าแม่ของเด็กอาจจะติดคุกจริงๆนะครับเพราะมีคดีความมากมายเหลือเกินนะครับที่สู้คดีกันในชั้นศาลหลายๆคดีเลยนะครับ เอฟ ซี มีโอกาสสูงมากที่จะแพ้และติดคุกจริงๆนะครับ เอฟ ซี ถึงตอนนั้นลูกๆก็คงได้กลับมาอยู่กับพ่อนะครับมาอยู่ในความดูแลของพ่อบิ๊กอย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี และอีกอย่างทนายฟางก็เคยโพสต์เอาไว้ว่า บอกช่วยก็ต้องช่วยสิรีบๆสร้างบ้านให้เสร็จเดี๋ยวช่วยเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน